สมุนไพรจีนเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยขจัดลมเพิ่มชี่เพิ่มเลือดเพิ่มการหล่อเลี้ยงของผิวหนังเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ลมพิษเนี่ยจางลงแล้วก็ทุเลาลงได้ค่ะ
คุณหมอครับ ลมพิษในมุมมองแพทย์แผนจีนมองยังไงครับ
ค่ะในทางการแพทย์แผนจีนนะคะเราเรียกลมพิษว่าหยินเจินค่ะหยินเนี่ยแปลว่าซ่อนเร้นเจินเนี่ยแปลว่าผื่นนะคะในตำราแพทย์แผนจีนโบราณได้กล่าวไว้นะคะว่าชี่ที่ก่อโรคมากระทบเส้นลมปราณเมื่อใดนะคะก็จะเกิดผื่นซ่อนเร้นแล้วก็อาการคันเกิดขึ้นค่ะ
แล้วกลไกการเกิดโรคเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะในมุมมองแพทย์จีนนะคะมองว่าลมพิษเนี่ยเกิดจากภาวะชี่และเลือดพร่องนะคะทำให้ผิวหนังเนี่ยขาดการหล่อเลี้ยงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทั้งภายนอกและภายในนะคะบกพร่องลงไปทำให้ลมพิษเนี่ยพอมากระทบที่ผิวหนังนะคะเกิดการคั่งค้างของพิษทำให้เกิดเป็นอาการลมพิษนะคะอีกกรณีหนึ่งเนี่ยเกิดจากภาวะการทานอาหารที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นอาหารรสจัดอาหารเผ็ดอาหารแสลงมากจนเกินไปนะคะทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้นะคะสะสมความร้อนแล้วเกิดเป็นลมไปค้างค้างบริเวณที่ผิวหนังและเกิดเป็นลมพิษได้เช่นเดียวกันค่ะ
และอย่างนี้แนวทางการรักษาของแพทย์แผนจีนเป็นยังไงบ้างครับ
ในด้านการรักษานะคะหมอจะให้คนไข้เนี่ยรับประทานยาสมุนไพรจีนเฉพาะรายนะคะร่วมกับการทายาสมุนไพรจีนที่จะไปช่วยลดอาการผื่นแพ้ต่างๆนะคะยาสมุนไพรจีนเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยขจัดลมเพิ่มชี่เพิ่มเลือดเพิ่มการหล่อเลี้ยงของผิวหนังเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ลมพิษเนี่ยจางลงแล้วก็ทุเลาลงได้ค่ะ
เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยครับคุณหมอ